สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเดี๋ยวอิทธิพลจากการที่พระราหูจะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะครับซึ่งพระราหูเนี่ยจะย้ายไปสู่ภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุนะครับแน่นอนอาจจะทำให้หลายๆคนชาวลัคนาราศีธนูดูมีความเป็นห่วงความกังวลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของที่อยู่อาศัยเพราะว่าภพเรือนที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุเนี่ยมันแปลว่าครอบครัวแปลว่าที่อยู่อาศัยแปลว่าการศึกษานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีผลเสียกับชาวลัคนาธนูอย่างไรเราลองไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงอิทธิพลจากการที่พระราหูเขาย้ายไปอยู่ในราศีมีนเนี่ยว่าคนลัคนาราศีธนูเนี่ยมันจะกระทบกับด้านอะไรมีความวุ่นวายมีความต้องระวังหรือมีข้อดีอย่างไรกันบ้างนะครับจุดแรกเลยเนี่ยในมุมที่เป็นมุมดีก่อนนะครับผมมองว่าการที่พระราหูย้ายออกจากราศีเมษเนี่ยค่อนข้างส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเพราะว่าคนลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของคุณหรือเขาเรียกว่าดาวตนุลักษ์นะครับเจ้าของตัวคุณเนี่ยเขาคือดาวพฤหัสซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยพระราหูก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับซึ่งอยู่ร่วมกันตั้งแต่เมื่อเมษาหกหกที่ผ่านมาเนี่ยครับเพราะฉะนั้นพระราหูเนี่ยความหมายมันหมายถึงความวุ่นวายเวลามาสัมพันธ์กับดาวประจำตัวของเรามันก็อาจจะทำให้เราก็มีเรื่องให้ต้องคอยวุ่นวายอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับหรือบางทีพระราหูเนี่ยมักจะแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความลุ่มหลงความมัวเมานะครับและเวลาไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะซึ่งแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสนุกสนานบันเทิงสำราญมันก็อาจจะทำให้บางทีเราก็มีความเผลอเคลิบเคลิ้มหลงไหลสนุกสนานไปกับเรื่องของความสำเริงสำราญได้บ้างเหมือนกันนะครับถึงแม้เจ้าตัวของคุณนะครับดาวประจำตัวของคุณจะเป็นดาวพฤหัสก็ตามมันก็อาจจะดูเผลอได้ง่ายกว่าเดิมหน่อยนะครับคราวนี้อีกจุดหนึ่งถ้าเรามองเรื่องของพระราหูนะครับที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับความวุ่นวายเวลาไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะซึ่งเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอ่ะมันก็ทำให้อะไรในเรื่องนั้นเนี่ยมันก็ดูมีความวุ่นวายเพราะฉะนั้นการย้ายของพระราหูออกจากภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะ ข้อดีก็คือมันทำให้ความวุ่นวายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องอะไรต่างๆมันก็ลดลงไปและก็ลดความวุ่นวายที่สัมพันธ์กับเรื่องส่วนตัวของคุณเพราะดาวเขาพ้นจากดาวพฤหัสดาวตัวคุณไปนะครับและมันก็ทำให้คุณไม่ค่อยมัวเมาลุ่มหลงกับความสำเริงสำราญอะไรนะครับสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่ดีแถมพระราหูถ้ามองเป็นเรื่องของความมัวเมานะครับลุ่มหลงเวลาไปอยู่ในราศีมีนเนี่ยที่เจ้าของบ้านเป็นดาวพฤหัสเขาเรียกว่าราหูเข้าวัดนะครับเพราะฉะนั้นความลุ่มหลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกควบคุมด้วยเจ้าของบ้านที่เป็นดาวพฤหัสที่มีเรื่องของความยับยั้งชั่งใจการมีเหตุผลการวิเคราะห์อะไรต่างๆที่มันก็เลยทำให้ความลุ่มหลงอะไรต่างๆมันก็ดูไม่ได้แบบน่าเป็นห่วงอะไรมากนัก ส่วนในมุมที่เป็นมุมดีนะครับดาวราหูก็ยังเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความวุ่นวายเนี่ยแหละนะครับเพราะมันเป็น keyword หลักๆของเขาลักษณะประจำตัวของเขาเพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่ในคำว่าพันธุที่แปลว่าครอบครัวญาติพี่น้องนะครับแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับการศึกษาแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปวุ่นวายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของพวกอสังหานะครับซึ่งความวุ่นวายเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่จะต้องไปเจรจาไปติดต่อไปขายก็ได้นะครับไปทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านอสังหาของคุณเพราะมันไปอยู่ในคำว่าพันธุมันก็จะไปวุ่นวายในเรื่องนั้นนะครับถ้าดูจากดาวอื่นที่เป็นองค์ประกอบในมุมที่ดีเนี่ย ดาวราหูเองเนี่ยเขามาจากคำว่าสหัสชาที่แปลว่าการเจรจาการขายการติดต่อนะครับดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าพันธุซึ่งเป็นเรื่องของบ้านที่ดินอสังหาในขณะที่ดาวเสาร์ที่เป็นดาวการเงินของคุณเขาก็ไปอยู่ในช่องเรื่องของการขายแปลว่ามันมีแนวโน้มกับการได้เงินมาจากการขายการเจรจาการติดต่อส่วนการขายการเจรจาการติดต่อไปอยู่ในเรื่องอสังหาครอบครัวญาติพี่น้องบ้านรถนะครับเพราะฉะนั้นมันมีแนวโน้มที่จะเจรจาติดต่ออะไรกับเรื่องเหล่านั้นได้ดีซึ่งมันก็อาจจะวุ่นวายเนี่ยแหละแต่มันก็จะมีเกณฑ์กับการได้เงินในขณะที่ดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาบ้านรถนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะแถมได้ราชาโชคแสดงว่ามันมีคุณสมบัติที่ดีนะครับมีโอกาสกับการจะมีโชคอะไรกับเรื่องเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดที่ดีมีโอกาสกับการจะเจรจาการขายอะไรซึ่งเป็นที่มาของเรื่องการเงินได้หรือมันก็จะกระตุ้นให้คุณเนี่ยอยากที่จะ ตื่นตัวกับเรื่องของการเรียนอาจจะต้องไปวุ่นวายกับเรื่องของการเรียนการศึกษาทำให้อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องของการเรียนการศึกษาอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเป็นมุมที่ดีนะครับดาวราหูทำหน้าที่เป็นคำว่าสหัสชานอกจากแปลว่าการขายการเจรจามันแปลว่าเพื่อนหรือคนรอบข้างนะครับไปอยู่ในคำว่าพันธุมันอาจจะทำให้ก็เป็นช่วงปีครึ่งที่คุณจะต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องมากขึ้นคุณก็จะต้องไปเจรจาไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาเรื่องของสายการศึกษาอะไรต่างๆมากขึ้นก็อาจจะเป็นช่องทางการเงินในสายนั้นสำหรับคุณด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้ถ้ามองว่ามันมีอะไรต้องเป็นห่วงบ้างไหมต้องกังวลบ้างไหมนะครับเวลาดาวเรื่องของความวุ่นวายไปอยู่ในคำว่าพันธุที่แปลว่าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับและเวลาดาวราหูไปอยู่ในภพที่สี่เนี่ยจริงๆในทางโหราศาสตร์เขาก็ถือว่าเป็นจุดที่มันอาจจะดูมีเรื่องให้น่าห่วงอยู่บ้างเหมือนกันนะครับเพราะราหูมันหมายถึงความไม่แน่นอนมันหมายถึงการไม่ค่อยได้อยู่กับที่มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบมีเหตุต้องเปลี่ยนแปลงอะไรกับเรื่องที่อยู่ที่อาศัยหรืออาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางบ่อยแล้วไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดใครเนี่ยมีดาวอาทิตย์รับอยู่ในราศีมีนหรือราศีกันเนี่ยนะครับมีโอกาสกับการจะเกิดการเปลี่ยนย้ายที่อยู่อาศัยนะครับค่อนข้างชัดหน่อยนะครับซึ่งการเปลี่ยนย้ายจะเป็นไปในมุมที่ดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าใน ปีนี้ดาวราหูในทางทักษะของคุณเป็นกาลกินีหรือเปล่าถ้าเป็นกาลกินีมันก็อาจจะดูเปลี่ยนแปลงแบบมีเกณฑ์กับการไม่ค่อยสะดวกบ้างอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าดาวราหูไม่ได้เสียอะไรมันก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในมุมที่คุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วก็ได้เพราะ ไอในช่วงก่อนเมษาปีหกเจ็ดเนี่ยดาวพฤหัสที่เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในจุดที่ดีได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับยกเว้นว่าอ่ะสมมุติเดี๋ยวพอหลังสามสิบเมษาปีหกเจ็ดไปดาวพฤหัสเขาย้ายไปอยู่ในคำว่าอรินะครับไอ้เรื่องที่คุณจะต้องไปวุ่นวายกับเรื่องอสังหาบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยมันอาจจะเป็นการต้องไปซ่อมแซมแก้ไขนะครับหรือถ้าเกิดกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องคุณอาจจะต้องไปคอยช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับครอบครัวญาติพี่น้องที่เป็นเหตุให้คุณวุ่นวายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะครับสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะครับแค่มันจะต้องมีเรื่องของความวุ่นวายกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยแต่อย่างที่ผมเคยพูดเสมอว่าบางทีไอ้คำว่าความวุ่นวายมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องเสียซะอย่างเดียวบางทีมันก็เป็นการวุ่นวายเพื่ออยากให้เกิดความมั่นคงเพื่ออยากให้ได้อสังหาเข้ามาก็ได้หรือจะต้องวุ่นวายเพื่อต้องการขายต้องการติดต่ออะไรก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าความวุ่นวายเหล่านั้นเนี่ยมันจะส่งผลในทางที่ดีหรือทางที่เสียก็อาจจะต้ององค์ประกอบกับในดวงเดิมของคุณด้วย